อืมสบายดีมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวคำก้อนสิพา พี่น้องมาปิดหมักแตง มื้อนี้ นี่ก็ตัดพื้นปะไว้ว่าสิลงเตายังบ่ได้ลงจักเทื่อ สิลงมื้อใดก็ยังบ่ได้ลง ปิดแตง
สำบายดีสำบายดีพี่น้อง
พาพี่น้องมา
ปิดหมักแตงใส่ล้อ
เก็บแตง
มื้อนี้บ่าวคำก้อนสิพา
เก็บแตงขายเด้อ
พี่น้อง มา
พี่น้อง
ปิดหมักแตงรอบแรกพี่น้องเอ้ย
เก็บหมักแตงไปขายได้มื้อนี้นะเที่ยวแรก
แตงครับ ประมาณนี้กก
เก็บหมักแตงขายเที่ยวแรก
แตงรอบแรกก็สิประมาณนี้แหละ
ต่ำๆน้อยๆกกบ่ใหญ่แตงก็ได้
แตงก็สิประมาณนี้แหละ
กกพอดีเพียงหัวเข่ากกหมักแตงก็ได้
กก ต่ำๆน้อยๆมันบ่งาม
มันบ่งามปานใดพี่น้อง
ประมาณนี้แหละ เก็บใส่ล้อยุขึ้นไป
หมากกระปอกกระแป๊ก เฮ็ดไปซี้แหล้วพี่น้องเอ้ย
แตงกะมะกระปอกกาแป๊ก
พอได้อยากได้กิน ปลูกหมากเต้าหมากแตง หลังจากแล้วไร่แล้วนาก็ได้ บ่ได้อยู่ เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ หลังจากเก็บขึ้นมาแล้วก็
หมดเท่านี้แหละ
ได้ได้ล้างซะก่อนได้พี่น้องเอ้ย
หลังจากเก็บมาแล้วก็
หลังจากเก็บขึ้นมาแล้วก็
มาล้างสะอาดซะก่อน
ให้ลูกชายเพิ่นมาล้าง
ลูกชายมาล้างซอย
ลูกชายเพิ่นพักโรงเรียน
มาแล้วให้ลูกชายเพิ่นมาล้าง
วันเสาร์ชายเพิ่น ว่างให้โรงเรียนบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้มาล้างแตงให้พ่อ
ชายมาล้างแตง เพิ่นมาล้างมักแตงให้พ่อมื้อนี้ ยกขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกชายล้าง
ชายมาล้างหมักแตงให้
ชายเพิ่นมาล้างแตงช่วยพ่อ
หลังจากล้างแล้วเราก็สิมาเฮ็ดถุงบาดนี้ สิมาใส่ถุง ให้เมียเพิ่นไปขาย
นี่เนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ส่ำนี้เนาะ สิบพันส่ำนี้ ถุงสิบพัน สิบพันส่ำนี้ พี่น้องว่าจั่งใดพอกินอยู่บ่ สิบพัน ห้าหน่วย ห้าหน่วยสิบพัน เป็นเงินบาทก็สิประมาณซาวบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ละ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ได้ถุงได้ถุงแบบนี้
เอาไปขาย
เมียเพิ่นไปขาย
อันนี้ก็เมียเพิ่นก็กำลังสิเอาหมากแตงไปขายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้ประมาณสองเที่ยวนี่แหละ
สิเอาหมากแตงไปขายแม่ค้าเพิ่น
เมียเพิ่นมาขายหมากแตง
มื้อนี้หยุดหยิบเครื่องซะก่อนเอาหมากแตง
ซีทางบ้านเฮาผู้ใดเห็นก็ซื้อซอยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไปขายกลัว ไปเห็นก็ซื้อซอยเด้อพี่น้องเอฟ
ถุงสิบพันกีบดอกบ่ได้หลายดอก
ซี ทั้งหลาย มันมาเด้อไปเห็นก็ซื้อซอยเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าวส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบใจพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า